ปัญหาขยะที่เพิ่มปริมาณมากขึ้น มาจากการทิ้งขยะ ถือเป็นปัญหาสำคัญที่เติบโตมาพร้อมกับสภาวะเศรษฐกิจและสังคมที่ขยายตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม เทศบาลตำบลครึ่ง อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงราย เป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่เคยประสบปัญหาขยะมูลฝอยตกค้างสะสมกว่า 900 ตันต่อปี
เนื่องจากพื้นที่เราไม่มีสถานที่ในการบริหารจัดการขยะถูกต้องตามหลักวิชาการทำให้ราษฎรในพื้นที่ลักลอบในการทิ้งขยะในที่สาธารณะหรือตามข้างทางหลวง และมีบางครัวเรือนมีการลักลอบเผาทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของมลพิษส่งผลให้เกิดปัญหาในเรื่องของสุขภาพเทศบาลตำบลครึ่งอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายจึงเกิดนโยบายการบริหารจัดการขยะโดยบูรณาการร่วมกับภาคเอกชนและประชาชนในพื้นที่เกิดเป็นโครงการถังเงินถังทองเพื่อเป็นแรงจูงใจให้ประชาชนในการคัดแยกขยะเปียกขยะแห้งเปลี่ยนเป็นเงิน
โครงการบริหารจัดการขยะแบบบูรณาการ บนพื้นฐานเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีอย่างยั่งยืน หรือถังเงินถังทอง เป็นกระบวนการจัดการขยะมูลฝอยอย่างครบวงจร ตั้งแต่ต้นทาง กลางทาง ไปจนถึงปลายทาง
เริ่มต้นของการจัดการขยะเนี่ยเราจะทำให้ขยะเนี่ยเริ่มแก้ไขปัญหาตั้งแต่ต้นทาง โดยแก้ไขจากชุมชนและต้นทางจริงนะครับ เราก็เข้ามาแล้วเราก็มองว่าวิเคราะห์ เรามองว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเทศบาลทุกเทศบาลเนี่ยต้องการแก้ไขปัญหาขยะ แต่เพียงแค่บอกว่าเทศบาลเองเนี่ย ไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือในการที่จะจัดการเรื่องขยะนะครับ เราก็เริ่มจะออกแบบในเรื่องของแอปพลิเคชัน ให้กับเทศบาลครึ่งใช้ โดยที่เราก็มาศึกษากระบวนการในการเก็บข้อมูลเข้ามาทั้งหมดเลยนะครับ ว่าเขาทำอย่างไรอะไรต่างๆ เราก็ไปดีไซน์มาเป็นตัวซอฟต์แวร์ตัวหนึ่ง ปัญหาขยะคืออะไร ปัญหาขยะก็คือว่า มันเป็นเรื่องที่บอกว่ารีไซเคิล ชาวบ้านหรือรถเล่เอาไปนะครับ แล้วก็ ทิ้งปัญหาเรื่องของถุงพลาสติก ทิ้งปัญหาในเรื่องของโฟมกล่องนมอะไรต่างๆไว้กับชุมชน เพราะนั้นเองเนี่ยเราถึงได้เข้าไปร่วมมือกับทางบริษัทขนาดใหญ่ เพื่อให้มาทำโครงการนี้ร่วมกันนะครับ
จากปัญหาขยะมูลฝอยสะสม และมีแนวโน้มเพิ่มปริมาณขึ้นตามสภาวะเศรษฐกิจและสังคม จึงเกิดนโยบายการบริหารจัดการขยะแบบบูรณาการ โดยการมีส่วนร่วมของภาครัฐ ภาคเอกชน และชุมชน นำเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้งานเพื่อบริหารจัดการขยะอย่างครบวงจร ตั้งแต่ต้นทาง กลางทาง จนถึงปลายทาง ผ่านสมาร์ทโฟนด้วยแอปพลิเคชัน ถังเงิน ถังทอง ที่สามารถเชื่อมโยงข้อมูล ประเภทขยะ ปริมาณ และตำแหน่งบ้านเรือน ที่ต้องการขายขยะให้แก่เจ้าหน้าที่ และผู้ที่ทำหน้าที่จัดเก็บ หรือเรียกว่า Waste Gap เพื่อนำขยะเข้าสู่การจัดการที่ถูกต้อง และก่อให้เกิดรายได้แก่ประชาชน นอกจากนี้แพลตฟอร์มดังกล่าวยังจะสามารถต่อยอดไปยังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่น ๆ ในจังหวัดเชียงราย เพื่อขยายตัวตามโครงสร้าง Smart City โดยจะเชื่อมโยงการเข้าถึงระบบข้อมูลข่าวสาร บริการประชาชนในด้านต่างๆ เพิ่มต่อไป
สมัยก่อนบ่ฮู้คุณค่าของขยะน่ะ เป็นขวดพลาสติกน่ะ เป็นถุง เป็นกล่องนม เป็นอย่างอี้น่ะ เขาก็เอาขว้างกันแถวๆ กลางกองนี่ แต่มีอันถุงเงินถุงทองเข้ามาฮับซื้อ เก็บหมดเจ้า กลางกองหยังก็สะอาด หมู่บ้านเฮาก็สะอาดหูสะอาดตา พวกขยะหยังเฮาก็เก็บมารวมๆ ขาย มันบ่ฮกบ้านอี้น่ะ เปิ้นก็จะเก็บมารวมไว้ขายหมด ต่างคนต่างเก็บ แล้วต่างคนต่างสะสมไว้ เอาไว้ขาย เพราะว่ามันเป็นเงินเป็นทองหมดเนาะ ถึงจะเป็นเงินนิดๆ หน่อยๆ แต่ว่ารวมกันมันก็ได้หลายบาทนะเจ้า
การนำเทคโนโลยีมาเชื่อมโยงให้ประชาชนเข้าถึงการบริหารจัดการขยะ สร้างความตระหนักรู้ นำไปสู่การเปลี่ยนวิธีคิดในการทิ้ง และเมื่อขยะถูกนำไปบริหารจัดการอย่างถูกต้อง ขยะก็จะไม่เป็นขยะอีกต่อไป ลดมลพิษ และยังรักษาสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน